กลับมาติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อในช่วงนี้เลยครับ
ค่ะพูดถึงเดือนนี้นะคะมีนาคมค่ะก็เป็น เดือนหนึ่งที่ระลึกถึงเหตุการณ์สึนามิที่ญี่ปุ่นค่ะผ่านมา
ครับ
2 ปีแล้ว แต่ว่าชีวิตของผู้ที่ประสบภัยค่ะ ทุกวันนี้ต้องบอกว่ายังใช้ชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบาก หลายคนหางานไม่ได้ แล้วก็ต้องย้ายที่อยู่ย้ายเมืองไปเลยเพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ
เนื่องจากว่ายังคงมีหลายพื้นที่นะครับที่ประสบภัยนั้นยังคงไม่ได้รับการบูรณะและก็ซ่อมแซมนะครับรวมถึงเรื่องของความกังวลเรื่องกัมมันตภาพรังสีด้วยนะครับที่อาจจะมีการแพร่มาในบริเวณดังกล่าวนะครับก็เลยทำให้การหางานทำและการเริ่มต้นใหม่นั้นค่อนข้างที่จะทำได้ยากนะครับใครที่ยังคงอยู่ในภูมิลำเนาเดิมนะครับซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์สึนามินั้นถ้ายังสามารถหางานทำได้นั้นถือว่าโชคดีมากนะครับและธุรกิจหนึ่งที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับที่ยังคงอยู่ในพื้นที่ได้อย่างดีมาตลอด
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
2 ปีที่ผ่านมา ก็คือเรื่องของการปลูกผักในเรือนกระจกนะครับไปดูตัวอย่างของอาชีพการปลูกผักในเรือนกระจกนะครับที่เมืองที่ชื่อว่าริกุเซนทากาตะครับ
เมืองริกุเซนทากาตะค่ะเป็นเมืองประมงเล็กๆที่อยู่ริมฝั่งทะเลด้านตะวันออกของจังหวัดอิวาเตะของญี่ปุ่น ซึ่งถือว่าเป็นเมืองที่ได้รับผลกระทบจากสึนามิ โชคดีค่ะที่ยังมีธุรกิจปลูกผักในโดมเรือนกระจกอย่างที่เห็นนี้ เป็นความหวังสำหรับผู้คนในเมืองเลย ธุรกิจนี้ค่ะมีชื่อว่าแกรนปาฟาร์มก่อตั้งขึ้นหลังจากที่เมืองนี้ประสบภัยพิบัติมาแล้วค่ะ ก็เป็นการปลูกผักที่ใช้น้ำเพียงอย่างเดียว ก็แก้ปัญหาตัดปัญหาเรื่องของสารปนเปื้อนที่อยู่ในดินค่ะ
กับ Grandpa Farm ก็คือคุณปู่คุณตานั่นเองนะครับเป็นฟาร์มของคุณปู่นั่นเองนะฮะผักที่เป็นผักปลอดสารพิษนะครับหรือว่าผักไฮโดรโปนิกแบบนี้นะครับก็เป็นพวกที่เขามีการปลูกกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพวกผักกาดหอมหรือว่าผักที่เป็นชนิดหัวนะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะเติบโตได้ดีเป็นพิเศษนะครับในสภาพเรือนกระจกแบบนี้ซึ่งก็ได้แสงธรรมชาติแล้วก็ความร้อนที่พอเหมาะจากแสงอาทิตย์นั่นเองนะครับโดยการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับก็ได้รับรองเรื่องของความปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้รัฐบาลญี่ปุ่นนั้นมีการสั่งห้ามจำหน่ายพืชผลทางการเกษตรนะครับในจังหวัดที่มีผลกระทบนะครับและก็มีความเกรงนะครับว่าจะมีเรื่องของสารปนเปื้อนในดินเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคก็เลยมีการปลูกพืชผักแบบนี้ซึ่งไม่ต้องใช้ดินในพื้นที่นั่นเอง
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะซึ่งเจ้าของฟาร์มค่ะก็อธิบายว่า
やっぱり被災地で一番困っているのは
เรือนกระจกที่มีลักษณะเป็นโดมแบบนี้ค่ะจะช่วยเรื่องของการประหยัดพลังงานได้มากถึง 40%เมื่อเทียบกับเรือนกระจกแบบทั่วๆไป
働く場所がないということなんですよ。ですから働けないと皆さん、外へ出て行ってしまうということで、
ทาคาอากิอาเบะค่ะผู้ก่อตั้งธุรกิจนะคะบอกว่าจุดประสงค์หลักในการก่อตั้งธุรกิจนี้ก็เพื่อที่จะ
やっぱり街は守らなきゃいけない。そしてやっぱり働く環境をなんとか作らなきゃいけないという
สร้างงานให้กับผู้คนใน
強い
ครับ
เมืองพวกเขาจะได้ไม่ต้องอพยพไปที่อื่นและเมืองนี้เนี่ยก็จะได้ไม่ต้องเป็นเมืองร้างค่ะ
思いがありましたので、ここちっちゃな農場ですけれども、とりあえず24人の方々が。
ส่วนชาวสวนอีกคนหนึ่งนะครับวัย 69 ปีแล้วเนี่ยซึ่งสูญเสียทั้งลูกชายแล้วก็บ้านพักที่อยู่อาศัยนะครับซึ่งเพิ่งจะสร้างเสร็จเนี่ยก็ต้องเสียหายไปจากสึนามินะครับเขาบอกว่าปลูกผักที่นี่มากว่า 1 ปีแล้วนะครับบอกว่านี่คืองานเดียวที่เจ้าตัวนั้นสามารถจะทำได้นะครับแล้วก็ถือว่าโชคดีที่ยังคงมีงานและก็ยังคงมีรายได้มาจุนเจือครอบครัวนะครับเนื่องจากว่าเด็กรุ่นใหม่ส่วนใหญ่นั้นหลายคนนั้นยังตกงานกันอยู่เลยนะครับและเพื่อนร่วมงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนรุ่นเดียวกันก็คือเป็นผู้ที่สูงอายุแล้ว
อืม ค่ะ
60-70 แล้วทั้งนั้นนะฮะซึ่งไม่ต้องการที่จะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่นนะครับผู้ที่เป็นผู้สูงอายุนั้นมักจะประสบปัญหาเวลาที่จะต้องย้ายบ้านย้ายถิ่นฐานใหม่นั่นเองนะครับการได้ออกมาทำงานทุกวันที่นี่นะครับจึงถือเป็นเรื่องที่เป็นสิ่งดีของเขาเหมือนกับเป็นการบำบัดเรื่องของจิตใจบำบัดเรื่องของความซึมเศร้าได้เป็นอย่างดี
อืม อืม ค่ะขณะที่อาเบะค่ะก็วางแผนที่จะขยายธุรกิจนี้ไปยังเมืองอื่นไปยังทางตอนใต้ด้วยใกล้กับจังหวัดฟุกุชิมะที่เกิดภัยเรื่องของสารเคมีสารปนเปื้อนนี่ค่อนข้างมากทีเดียวเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่อื่นซึ่งเขาบอกว่าธุรกิจโดมปลูกผักของเขาเนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่จะช่วยประชาชนแต่ว่าความช่วยเหลือหลักอันนี้ต้องมาจากรัฐบาลอย่างเช่นเข้าไปปรับปรุงเรื่องของพื้นที่แล้วก็ก่อสร้างเมืองใหม่ค่ะ
ครับ ปัญหาก็คือว่ารัฐบาลญี่ปุ่นนะครับได้มีการจัดสรรงบประมาณมากถึง 8,000 ล้านบาทด้วยกันนะครับสำหรับการบูรณะพื้นที่ทั้งหมดที่ประสบภัยนะครับจากเหตุการณ์สึนามิเมื่อ 2 ปีที่แล้ว แต่ว่าจนถึงปัจจุบันนี้มีการใช้งบประมาณเนี่ยไปเพียงไม่ถึงครึ่งเลยนะฮะใช้ไปเพียงแค่
อืม
2,500 ล้านบาทเท่านั้นทำให้โครงการนั้นดำเนินการล่าช้าเนื่องมาจากว่าขาดการประสานงานที่ดีนะครับระหว่างรัฐบาลกลางแล้วก็ทางด้านของพื้นที่แต่ละพื้นที่ในจังหวัดหรือว่าในท้องถิ่นนั้นๆซึ่งนายกเทศมนตรีเมืองริกุเซนทากาตะนะครับก็เลยมีการเปิดรับโครงการที่พัฒนาสังคมนะครับจากทุกฝ่ายเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชน
ค่ะ อืม
กว่า 8,000 ครัวเรือนในพื้นที่นะครับพร้อมทั้งมีการตั้งเป้าที่จะพัฒนาเมืองให้กลับมาทันสมัย
ค่ะ
ให้เหมือนสภาพก่อนที่จะถูกสึนามิเล่นงานนะครับและก็จะมีการใช้พลังงานที่สะอาดและธุรกิจปลูกผักในโดมก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่เริ่มต้นได้ดีและก็น่าจะนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคตต่อไปครับ
อืม ค่ะก็เอาใจช่วยธุรกิจแบบนี้นะคะแต่ว่าปัญหาหนึ่งที่เจ้าของธุรกิจเจอก็คือรัฐบาลมีกฎหมายคือห้ามเลยว่าไม่ให้เจ้าของธุรกิจสร้างปลูกสร้างสิ่งใหม่ๆบนพื้นที่นาหรือว่าพื้นที่ที่กว้างๆที่ได้รับผลกระทบเนื่องจากว่าเกรงว่าในบริเวณนั้นจะมีเรื่องของสารปนเปื้อนอยู่มากๆโครงการใหม่ๆทั้งหลายก็เลยยังเริ่มต้นไม่ได้ค่ะ
อืม อืม ก็เลยในรูปแบบของโดมแบบนี้ซึ่งไม่ใช่สิ่งปลูกสร้างที่เป็นอาคารหรือว่าเป็นหลังๆนะครับเป็น
อืม ค่ะ อืม
อาคารพาณิชย์อะไรต่างๆก็เลยสามารถที่จะทำได้แล้วก็คงต้องพึ่งเรื่องของการทำกสิกรรมการปลูกผักแบบนี้ไปก่อนแต่เชื่อว่าคนญี่ปุ่นนั้นค่อนข้างที่จะมีวินัยในตัวเองนะครับแล้วก็เขาเคยล้มมาแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
จากสงครามโลกจากเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์มาแล้วนะครับเขาก็สามารถกลับขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกได้ต้องดูว่าวิกฤตครั้งนี้นะครับวิกฤตสึนามิที่ผ่านมา2ปีแล้วเนี่ยจะทำให้คนญี่ปุ่นนั้นเข้มแข็งแล้วก็กลับมาฮึดสู้
ค่ะ
แล้วก็กลับมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกอีกครั้งหรือไม่
ช่วงนี้พักสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวมาพบกันในช่วงสีสันค่ะ